ทางด้านของกลุ่มนปช.พัทยานะคะกว่า 300 คนค่ะได้ร่วมงานสื่อรักวาเลนไทน์ส่งกำลังใจให้นายกทักษิณแล้วก็ได้เป็นการเปิดตัวแดงทัพพระยา 55 นะคะพร้อมเตรียมขบวนแรลลี่ค่ะในการเดินทางชุมนุมนปช.ครั้งที่ 3 ณ โบนันซ่าเขาใหญ่โดยพร้อมกันนี้นะคะยังหวังร่วมคอนเสิร์ตหยุดรัฐประหารเปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญค่ะ
ที่ร้านสมภพหัวปลาหม้อไฟริมถนนสุขุมวิทหนองพังแค กลุ่มนปช.กว่า 300 คน ร่วมงานสื่อรักวาเลนไทน์ส่งกำลังใจให้นายกทักษิณโดยมีแขกผู้มีเกียรติอาทิ นายชาญยุทธ เฮงตระกูล อดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายอดิศรผลลูกอิน อดีตสมาชิกสภาเมืองพัทยาเข้าร่วมสำหรับการจัดงานสื่อรักวาเลนไทน์ส่งกำลังใจให้นายกทักษิณในครั้งนี้ นายสมชายธนโชติประธานกลุ่มแดงทัพพยา 55 พร้อมด้วยคณะกรรมการและกลุ่มมอเตอร์ไซค์แดงพัทยาที่จัดขึ้นเพื่อต้องการสร้างความสามัคคีของกลุ่มนปช.พัทยาให้มีความตื่นตัวพร้อมรับทราบข่าวสารความเคลื่อนไหวของกลุ่มอย่างต่อเนื่องเพราะนอกจากจะมีการร่วมกันร้องเพลงเต้นรำสร้างความสนุกสนานกันในหมู่คณะแล้วในส่วนของพิธีการในช่วงแรกก็ยังได้จัดให้มีการร่วมกันทยอยลงลายมือชื่อเขียนระบายความในใจต่างๆบนบอร์ดข้อความเพื่อแสดงความรักที่มีต่อพันตำรวจโททักษิณชินวัตรในช่วงของเทศกาลวันวาเลนไทน์ จากนั้นจึงเป็นการเปิดตัวแดงทัพพระยา 55 มีการชี้แจงเพื่อเตรียมความพร้อมร่วมขบวนแรลลี่เพื่อเดินทางร่วมงานคอนเสิร์ตหยุดรัฐประหารเปลี่ยนผ่านรัฐธรรมนูญที่จะมีขึ้นในวันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันที่ 25 และสิ้นสุดลงในเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 26 กุมภาพันธ์ค่ะ โดยจะมีการแสดงจากนปช.แต่ละภาค ภาคละ 1 ชั่วโมง รวมทั้งพันตำรวจโททักษิณจะวิดีโอลิงก์เข้ามาในเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ค่ะ ณ โบนันซ่าเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาด้วยซึ่งทั้งนี้กลุ่มนปช.พัทยาจะได้มีการรวมพลกันบริเวณปากซอยเขาตาโล พร้อมจะออกเดินทางในเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 25 ในลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะก็ถือในโอกาสนี้